สวัสดีครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สมศักดิ์เอื้อชาใส กับหัวข้อแนวทางการประเมินคุณภาพการศึกษาภายในระดับหลักสูตรครับ ในหัวข้อนี้นะครับก็จะครอบคลุมแนวปฏิบัติทั้งหมด แปด ประการ ในช่วงระยะเวลา สี่ เดือนครับ ตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับถึงเดือนกันยายน สำหรับในแนวปฏิบัติแต่ละข้อเนี่ยถ้ามีข้อใดที่คล้ายหรือว่าแตกต่างเนี่ยผมก็จะแจ้งให้เป็นข้อสังเกตนะครับว่าแตกต่างจากปีการศึกษาที่แล้วอย่างไรนะครับ ยกตัวอย่างประการแรกนะครับ ในช่วงเริ่มต้นของการประเมินคุณภาพการศึกษาภายในระดับหลักสูตรเนี่ยนะครับ ทางคณะกรรมการดำเนินงานประกันคุณภาพของมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยก็จะมีการสรรหาคณะกรรมการประเมินระดับหลักสูตรนะครับ ซึ่งคุณสมบัติของคณะกรรมการประเมินเนี่ยถ้าในข้อแรกของปีการศึกษาที่แล้วเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติเป็นไปตามคู่มือของสกอ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ แต่พอพอมาเป็นปีการศึกษานี้เนี่ยเราก็มีการเปลี่ยนคู่มือครับ ซึ่งก็จะเป็นคุณสมบัติที่เป็นไปตามมาตรฐานคุณภาพการศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะใช้ระยะเวลาในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ เมื่อเอ่อเสร็จสิ้นการสรรหานะครับ แล้วก็มีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินแล้วเนี่ยก็จะแจ้งให้หลักสูตรเนี่ยรับทราบภายในเดือนมิถุนายนครับนะครับ แล้วเมื่อมีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางหลักสูตรเนี่ยก็จะจัดทำนะครับตัวมคเจ็ดให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นหลักสูตรเนี่ยก็จะส่งนะครับตัวมคเจ็ดให้กับสำนักงานประกันคุณภาพนะครับ และคณะกรรมการประเมินนะครับ ล่วงหน้าล่วงหน้าก่อนวันประเมินเนี่ยเจ็ดวันทำการนะครับ ในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ ทางสำนักงานประกันคุณภาพในข้อที่สามเนี่ยก็จะส่งแบบรายงานการประเมินมคเจ็ดนะครับ เบื้องต้นให้กับกรรมการประเมินทุกท่านนะครับ เพื่อที่ท่านกรรมการประเมินเนี่ยนะครับ ก็จะได้ใช้แบบฟอร์มดังกล่าวเนี่ยในการทำการประเมินมคเจ็ดล่วงหน้านะครับ ก่อนถึงวันที่ทำการประชุมประเมินนะครับ ก็คือท่านกรรมการเนี่ยจะทำการอ่านมคเจ็ดมาล่วงหน้าก่อน แล้วก็ประเมินมาก่อนนะครับ ก็คือไม่มีการมาเริ่มต้นอ่านมคเจ็ดในวันที่ทำการตรวจนะครับ คือในวันที่ทำการตรวจเนี่ยก็จะมาลงความเห็นเป็นการ discuss กันได้ทันทีนะครับ ก็จะทำให้ช่วงเวลาของการประเมินเนี่ยกระชับครับนะครับ ในในช่วงนั้นเนี่ยนะครับหลังจากที่ทางสำนักงานเนี่ยได้ส่งตัวแบบฟอร์มประเมินเบื้องต้นนะครับคือเป็นแบบฟอร์มที่จะส่งให้ทางอีเมลนะครับของท่านกรรมการประเมินแล้วเนี่ย พอท่านกรรมการประเมินได้ทำการประเมินเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วก็จะส่งกลับมาที่สำนักงานประกันคุณภาพนะครับ ก่อนสองวันทำการล่วงหน้านะครับก่อนถึงวันที่ประเมินจริง นะครับ จากนั้นพอถึงวันที่ทำการประเมินนะครับในข้อที่สี่นะครับทางคณะกรรมการประเมินเนี่ยก็จะมาถึงโดยพร้อมเพรียงกันนะครับตามห้องประชุมนะครับของหลักสูตรที่ได้แจ้งไว้ก่อนนะครับในช่วงเวลาเริ่มต้นเนี่ยก็คือเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการ discuss นะครับในกลุ่มของคณะกรรมการประเมินและเลขานุการเนี่ยตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณนะครับจากนั้นเนี่ย ทาง คณะกรรมการเนี่ยนะครับก็อาจจะเชิญอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรนะครับเข้ามาร่วมให้ข้อมูลในกรณีที่ยังต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา นะครับจากนั้นทางท่านประธานและท่านกรรมการและฝ่ายเลขาเนี่ยก็จะรีบทำการสรุปนะครับตัวรายงานผลนะครับเพื่อที่จะเชิญอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรทั้งหมดนะครับเข้าร่วมรับฟังสรุปผลการประเมินในช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ หลังจากที่มีการประเมินเสร็จสิ้นลงนะครับ ในส่วนของมคเจ็ดเนี่ยก็มีโอกาสครับที่ทางคณะกรรมการผู้ประเมินเนี่ยอาจจะแจ้งข้อแก้ไขต่างๆในตัวเล่มฉบับก่อนตรวจนะครับ ตรงนี้นะครับทางหลักสูตรเนี่ยก็จะใช้เวลาอีกไม่เกินเจ็ดวันทำการในการปรับปรุงจากฉบับก่อนตรวจเนี่ยให้เป็นฉบับสมบูรณ์ครับ แล้วทางหลักสูตรเนี่ยก็จะส่งตัวไฟล์นะครับของตัวมคเจ็ดที่ปรับแก้ให้เป็นฉบับสมบูรณ์แล้วเนี่ยมาที่สำนักงานประกันคุณภาพนะครับซึ่งทางฝ่ายเลขาเนี่ยก็จะทำการ approve นะครับ เพื่อจะดูว่ามีความพร้อมครับในการที่จะนำข้อมูลจากฉบับสมบูรณ์เนี่ยไปใช้ในการกรอกเข้าสู่ระบบ เช คิว เอ ออนไลน์ต่อไปนะครับซึ่งก็จะอยู่ในข้อที่หก นะครับซึ่งช่วงเวลาในการกรอก เช คิว เอ ออนไลน์เนี่ยก็อยู่ในช่วงประมาณเดือนกันยายน นะครับ ทีนี้สิ่งที่จะแตกต่างไปจากปีที่แล้วนะครับก็จะอยู่ในข้อที่เจ็ดด้วยนะครับก็คือ ปกติแล้วเนี่ยในทุกปีเนี่ยการกรอกข้อมูลมคเจ็ดเข้าสู่ระบบ เช คิว เอ ออนไลน์เนี่ยในระดับหลักสูตรเนี่ย ก็จะต้องกรอกในทุกๆองค์ประกอบนะครับ แล้วก็กรอกในทุกตัวบ่งชี้ทุกประเด็นนะครับรวมทั้ง Common Data Set นะครับเนื่องจากว่าเป็นการใช้ระบบประกันคุณภาพตามระบบของสกอครับแต่ว่าพอมาเป็นปีการศึกษา สองห้าหกสาม เนี่ยมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยก็มีคู่มือเป็นของตนเองที่เราเรียกกันว่ามาตรฐานคุณภาพการศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตพศ สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม เพราะฉะนั้นในตอนที่เราทำการกรอกข้อมูลเข้าสู่ระบบ เจ คิว เอ ออนไลน์เนี่ยเราจะเลือกระบบอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่ระบบของสกอ ซึ่งตรงนี้เนี่ยข่าวดีครับก็คือท่านอาจารย์เนี่ยก็จะกรอกเฉพาะองค์หนึ่งนะครับที่เป็นเรื่องของการกำกับมาตรฐานนะครับแล้วก็กรอกในส่วนที่เป็น Common Data Set ในขณะที่ส่วนอื่นๆของมคเจ็ดเนี่ย ก็คือตัวมคเจ็ดทั้งฉบับเนี่ยจะถูกเซฟเซฟให้เป็น พี ดี เอฟ ไฟล์นะครับแล้วก็อัพขึ้นนะครับส่วนตัวเอกสารหลักฐานที่มาจาก ดี บี เอส เราก็จะมีการ copy ยู อาร์ แอล ไปใส่ไว้ในองค์ประกอบที่หนึ่งตามปกติครับ งั้นตรงนี้ก็คือสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับในการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับระบบ เจ คิว เอ ออนไลน์นะครับแล้วในการดำเนินการทั้งเจ็ดประการซึ่งมีช่วงเวลาที่ถูกกำหนดเอาไว้แน่นอนเนี่ยก็อยากจะขอให้ท่านอาจารย์นะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ผู้รับหลักสูตรหรือว่าอาจารย์ประจำหลักสูตรเนี่ยนะครับได้กรุณานะครับดำเนินการให้เป็นไปตามเวลาที่กำหนดโดยเคร่งครัด เพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับอาจจะไปกระทบกับการดำเนินการประกันคุณภาพในระดับคณะต่อไปนะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือแนวทางการประเมินคุณภาพการศึกษาภายในระดับหลักสูตรนะครับประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับขอบคุณครับ